พระราชธิดาในพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 3 พระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมหลวงวรเสฏฐสุดา พระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมหลวงวรเสฏฐสุดา มีพระนามเดิมว่า พระองค์เจ้าบุตรี เป็นพระราชธิดาพระองค์สุดท้ายในพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว ประสูติแต่ท้าวสมศักดิ์ หรือเจ้าจอมมารดาอึ่งในรัชกาลที่ 3 ประสูติเมื่อวันที่ 17 มิถุนายน พ.ศ. 2371 พระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมหลวงวรเสฏฐสุดา เป็นพระอาจารย์ถวายพระอักษรแด่สมเด็จเจ้าฟ้าจุฬาลงกรณ์ และพระราชโอรส พระราชธิดา ทุกพระองค์ในพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว โปรดเกล้าให้เฉลิมพระยศเป็นพระเจ้าอัยยิกาเธอ กรมหลวงวรเสฏฐสุดา เมื่อพ.ศ. 2439 ทรงกำกับดูแลด้านพิธีกรรมต่างๆ และโบราณราชประเพณีของวังหลวง พระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมหลวงวรเสฏฐสุดา ประชวรหนักยาวนาน สมเด็จพระศรีพัชรินทราบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง เสด็จลงไปเฝ้าพระอาการทั้งกลางวันและกลางคืน แทบมิได้บรรทม เมื่อจวนสิ้นพระชนม์ มีนกแสกและนกกุ๊กร้องหลายตัว เชื่อว่านกเหล่านี้จะร้องเมื่อมีคนตาย และมีเสียงน่ากลัว เวลาต่อมากรมหลวงวรเสฏฐสุดา สิ้นพระชนม์เมื่อวันที่ 1 ธันวาคม พ.ศ. 2450 เมื่อเวลาเช้า 5 โมงเศษ นับเป็นพระราชบุตรในพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวที่มีพระชันษาสูงสุด และมีพระชนม์ชีพเป็นพระองค์สุดท้าย ในการนี้พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว พระเจ้าลูกยาเธอ กรมหมื่นปราจีนกิติบดี เสด็จแทนพระองค์ไปส่งพระศพ แล้วเจ้าพนักงานเชิญพระศพลงพระรอง วันที่ 4 ธันวาคม พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว เสด็จมาถวายบังคมพระศพ เจ้าพนักงานประกอบพระโกศกุดันใหญ่ เคลื่อนขบวนแห่พระศพมาประดิษฐาน ณ หออุเทศทักษิณา พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว และพระราชโอรสธิดา ทรงร่วมกันทอดผ้าบังสุกุล พระวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าพระสถาพรพิริยพจน์ เป็นประธานสงฆ์สวดสดับปกรณ์ ทรงดำรงพระชนม์ชีพเป็นองค์สุดท้าย และมีชันษามากที่สุดในจำนวนพระราชโอรสพระราชธิดา ในพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว ต่อมาวันที่ 15 กรกฎาคม พ.ศ.
2454 พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว โปรดให้แก้ไขคำนำพระนามเป็น พระเจ้าบรมวงศ์เธอ พระองค์และเจ้าจอมมารดาอึ่ง พระชนนี ปรากฏในงานเขียนของแอนนา ลีโอโนเวน ที่ว่าทั้งสองได้กักขังหน่วงเหนี่ยวนางทาสมุสลิมชื่อละออ กับบุตรชื่อทุก ที่ต่อมานางลีโอโนเวนได้กราบบังคมทูลพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวเพื่อดำเนินเรื่องไถ่ทาส โดยนางจะออกค่าใช้จ่ายเอง